ผมขอบคุณเลยครับผมที่เขามาช่วยให้กำลังใจนะครับเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปจบคลิป คนมาอีกแล้วครับผม สวัสดีครับผมศักดิ์ช่องทีชารอยครับผม วันนี้ผมก็ ว่าสิปามาเก็บเห็ดดอยนี่เขาว่าเห็นมันขึ้น แต่ว่าคนก็ไปเก็บหลายแล้วขนาดพี่น้องแต่ว่าซิมานบอกอีพีนี้นะครับเด้อแล้วอีกอย่าง ผมไม่เคยเข้าดอยนี่แม้แต่ทีเดียวเลยพี่น้องไม่เคยเข้าเลยมาย่านลงคือกันพี่น้องนี่ดอยขนาดครับผม นี่ดอยนี้ครับผม ผมย่ามากก็จะนี่ก็ปลูก ลูกถั่วเหลืองอันนี้ถั่วเหลืองนะครับเด้อ คล้ายๆต้นถั่วฝักยาวบ้านเฮานะครับเนาะอันนี้เป็นถั่วเหลืองครับผม อันนี้วิวงามขนาดครับผมโอเคไปเบิ่งน้ำกันครับผม ดอยนี้เขาว่าเห็ดขึ้นหลายขนาดแต่เขาเก็บมือคนมือยามบ่ได้เนี่ย8 กิโลพี่น้องต่อคนเนาะ บางคนได้ถึง10 กว่ากิโลพี่น้องบ่เอาเข่งมาใส่เลยเอากระตามาใส่เต็มบ่นี่กระตาแต่คนมาเอาเข่งใส่ ตะกร้าซักผ้าเนี่ยพี่น้องมาใส่โอ้แต่ละคนพี่น้องพอเห็นแล้วอึ้งเลย แต่ผมก็บ่แน่ใจว่าสิได้บ่ครับเพราะว่าคนเก็บออกไปหลายแล้ว ประมาณเป็นรถกระบะแล้วไปมือนี่นะมือนี่กับเมื่อวานนะ เขาเก็บกันคักขนาดพี่น้องดอยนี่แต่ว่ามือนี้สิมานบ่ นะครับ นี่ครับผม อันนี้รถนะครับเด้อนี่เห็นมันขึ้นนี่ครับผม นี่มันขึ้นข้างทางแบบนี้ครับผมนี่ มันก็ขึ้นมือพี่น้องคันมาบ่ายเฮาก็ได้คือเก่าแหละนี่ บัดคันมาเช้าก็เก็บช่วงเช้าถ้ามาบ่ายก็ได้มันจะขึ้นใหม่นะครับน้องอันนี้ มานครับผมมาน นี่ครับผม มันก็เหลือคือกันนะพี่น้องเหลือให้เฮาคือกันนี่มันเหลือ เขาก็บ่เห็นกันมันก็ขึ้นเรื่อยๆครับผมมืดมือเลยนี่ปาดพี่น้อง ขึ้นคือเก่าครับผม นี่ อู้แตกครับผมเสียดายดิ นี่ครับผม นี่ครับผม ขึ้นอยู่ใกล้ๆกันแสดงว่ามันขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับผม คนเก็บหลายเลยครับผมเสาร์นี่พี่น้องแต่คนละ10 กว่ากิโลบนอู้ขึ้นหลายขนาดพี่น้องดอยนี้ โอ้ครับ นี่ครับผมมันขึ้นอีกแล้วครับผมนี่แต่ว่าไปเดี๋ยวก็หามาช่วงบ่ายๆนี่มันจะขึ้นไหมครับผม ตอนสอบบ่ต้องมาก็ได้ <laughs> ขึ้นหลายคือเก่า พี่น้องขึ้นหลายคือเก่าดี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 พี่น้อง นี่ครับผม เรือเขา แบบนี้เขาบ่เก็บเลยครับเด้อเบิ่งส่งเลยมันเรือเขาเนี่ยแบบเนี้ย แต่เขาเก็บไปแล้วเนี่ยเขาบ่เอาไว้ดอกนี่ เขาบ่เอาชื่อน้อยเนี่ยเขาบ่เก็บแบบเนี้ย นี่ครับผม นี่ครับผม สังเกตเวลาเขาเก็บเขาเอาเก็บแต่อันใหญ่ๆบ่อันน้อยเนี่ยเขาบ่เก็บผมเนี่ย เนี่ยอันที่เขาบ่เก็บครับผมเนี่ย นี่เขาบ่เก็บอันน้อยๆ เสีย แต่ว่าเขาจะได้อันใหญ่ๆ สังเกตจะเอาไปขาย นี่อันใหญ่ๆ ครับผม เสียดายผมบ่รู้ว่ามันดอย เห็ดมันขึ้นดอยนี่ครับผม ผมบ่รู้อีหลีครับผม โอ้ เสียใจขนาด โอ้ นี่มันขึ้นอีกแล้วครับผม นี่ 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 ค่อยๆ นี่ มันขึ้นมืดมือแล้วมื้อนี้ ค่อยเก็บตอนบ่ายก็ได้ บ่ต้องง้อเขาดอกพี่น้อง ขออภัยนะแต่ละเด้อ เว้าหลาย <laughs> ตื่นเต้นพี่น้อง มาดอยใหม่ อันดอยนี่ผมเปิดซิงเลยครับผมนี่ ดอยนี่เปิดซิงเลยผม เฮาฮู้จักดอยแล้วบัดนี้เสร็จผมบัดนี้ พี่น้อง เหลือเขา เหลือเขาเฮาเก็บพี่น้อง โอ้ย ใหญ่อยู่เด้อ โอ้ พี่น้อง โอ้ ครับผม EP นี้คืออยู่ครับผม โอ้ ทำไมครับผม พี่น้อง พี่น้อง เห็ดเหลือเขาบน นี่ก็เอา ครับผม ห้อยไม่มีคนเก็บเห็นบ่ มันห่างประมาณ 2 เมตร มันสิมีดอกหนึ่งครับผม แต่คนเก็บหลายขนาดเมื่อเช้านี้ เก็บไปเป็นคนละถุงปุ๋ยสองถุง คนละถุงปุ๋ยเอาไว้ง่ายซะพี่น้อง หลายนี่มันขึ้นใหม่ป่ะเนี่ย เนี่ยมันขึ้นอีกเนี่ย เนี่ยมันขึ้น คนเก็บไป ทุกๆ 2 เมตรครับผม เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงครับ มันขึ้นใหม่ป่ะนี่ นี่มันเริ่มขึ้นแล้วนี่เนี่ย แต่ว่ามันน้อยครับผม นี่ป่ะเนี่ย เนี่ย นี่ มันขึ้นใกล้ๆ กัน มีขึ้นหลายขนาดครับผม นี่ครับผม นี่ก็มีแม่นกว่านี้นี่ ครับผม นี่ครับ มันก็ขึ้นใหม่เรื่อยๆ นี่ นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ เนี่ย มีทุกๆ 2 เมตรพี่น้อง หลายขนาดดอยนี่เขาเก็บเป็นถุงปุ๋ยยังบ่ได้เนี่ย ยังบ่ได้ 8 กิโลต่อคนยังบ่ได้เลย เขาเก็บเมื่อเช้านี่ นี่ผมมาเก็บตอนบ่ายนะครับเด้อ มามันสิหมานที่เขาบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับผม อันนี้เขาบ่เอาหรือว่าเขาบ่เก็บบ่แน่ใจ เป็นสามดอกน้อยๆ ครับผม นี่ครับ อันนี้สองดอกอีกดอกหนึ่ง นี่ครับผม ว้าว โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ครับ นี่ครับผม นี่มันใหญ่ไว้ครับผมเนี่ย นี่อันนี้มันซ้อมมันก็บานครับผมเนี่ย นี่ครับผม มันก็เริ่มขึ้นเลย มีอยู่เนี่ย นี่ครับผม อื้อหือ ครับผม โอ้ เขาเหยียบบ่นี่ แบนแต่แต่พี่น้อง เขาเหยียบเห็ด <laughs> สมัยมันเหยียบเห็ดแบนอีหลีเลย เขาเหยียบแบนแต่แต่ พี่น้อง อุ้ย งามนะครับผมนี่ อื้อหือ นี่ครับผม มันหลงมาเห็นป่ะนี่ มันเหลือหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พุ่น หอดเป็นแถวเลยครับผม อู้ นี่ พี่น้องนี่ครับผม พี่พุ่นหอดพุ่นเลย กำลังขึ้น นี่ อ๋อ พี่น้องเก็บมา มา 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 งามขนาดครับผม มันซุ่มมาเก็บขายเนี่ย มันเขาเก็บเอา เก็บเอา พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดคือเฮาเนี่ย เฮาว่าสิตั้งกล้องได้ โอ้ย บ่ได้กินเขาดอก เฮ็ดงานผู้เดียวคือผมนี่เงียบลำบาก ว่าสิตั้งกล้องได้ ว่าสิเอามุมใด นี่ครับ นี่ข้างบน อู้ บ่ใหญ่แล้วครับผม นี่ โอ้ กำมือเลยครับผม นี่ครับผม แม่นบ่นี่ <laughs> พี่น้อง แม่นบ่นี่ครับผม กอหญ้า อุ้ย แม่นอีหลีครับผม บู๊ ขึ้นกอหญ้าเลย นี่ครับผม มันกำลังขึ้น โอ้ย สุดยอดยอด โอ้ สองแล้วครับผม นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ย พี่น้อง ขึ้นสี่แล้ว สี่แล้ว ซุมเก็บขายดึงเอาสิพี่น้อง เขาดึงเอา ดึงเอาไปขายเลยแบบนี้ เขาจะไปตัดขาเอาเอง มันก็ง่าย บ่หามึงแต่ 8 กิโล 10 กิโลต่อคนน่ะ เนี่ย แบบนี้ เฮ็ดอันสีไป เอาไปเลย ขายนะ บ่ต้องตัดหยังเลย นี่ครับผม นี่ โอ้ ฝนตกพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง น้อง <laughs> มันอยู่ใต้ต้นน้ำตัวนี้ สงสัยเขาบ่อยากเก็บมั้ง มันไม่มีน้ำ <laughs> นี่มันขึ้นมา นี่ครับผม นี่ โอ้ พี่น้อง นี่เป็นแบบนี้เลย นี่ครับผม ได้หลายเลยครับ คราวเดียวนี่ครับผม เก็บบางอย่างไปน้อยเดียวพี่น้อง ย่างมาบ่ทันฮอด 10 20 เมตรซ้ำนี่ ได้หลายปานนี้ ลองคิดเอาเบิ่งว่ามื้อเช้านี่ ขอเว้านิดนึงนะครับเด้อ มื้อเช้านี่มีคนมาเก็บเห็ดเนี่ยได้คนละ 10 กิโลแล้วครับ แบบนี้เลย แบบ 10 กิโล แต่มีแต่ฮอยคนเก็บพี่น้องนี่ แถวนี้ ห่างกันสัก 2 เมตรจะมีฮอยเก็บหนึ่ง สอง สามดอกพี่น้อง ขึ้นหลายขนาดเลย เห็ดเนี่ยนะ ดอยนี่ไหม โอ้ เขาเก็บกันตึมเลย นี่ครับ มันขึ้นครับผม นี่ อันนี้ถ้าเกิดผมมาเก็บช่วงสบายนะครับเนาะ แล้วก็มื้อเช้าเขาจะมาเก็บ อันที่ผมเก็บนะ ถ้าผมบ่เก็บนะ นี่ คน นี่ นี่ ครับผม เนี่ยไป นึกว่าเป็นหินพี่น้องขาวๆ มันเป็นเห็ดระโงกครับผม นี่ นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ดอกหนึ่งครับผม แค่แบบนี้นะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ สามสี่ดอกครับผม นี่ นี่ นี่ก็แม่น นี่ก็แม่น นี่สี่ดอก อันนี้คนเก็บไปขายเก็บแบบนี้ครับ มันเลยง่ายพี่น้อง เก็บดึงเดินเอาเดินเอาเลย แล้วก็ใส่กระตาไปเลย แล้วก็ แต่คนละ 10 กิโลมันง่ายเนาะ อย่างเฮาตั้งกล้องได้กว่าสิตัดขาตัดหยังได้ นี่ครับผม อู้ย พี่น้องเพิ่นมาเหยียบเห็ดหว่างหั้น ผมมาตั้งตะกร้า ผมเหยียบอยู่นี่ ผมบ่เห็นอีหลีพี่น้อง นี่บ่ได้ตั้งใจเด้อ อันนี้เด้อ ผมเหยียบครับผม แบนไปเลยดูนี่ นี่ครับผม นี่มาแต่ นี่กำลังขึ้นเลยนี่ นี่ งามครับผม นี่ครับผม ฮอยเขาเหยียบครับผม มันเป็นหิน เบิ่งบ่ออกครับ นี่หิน อันนี้ก็หินเนาะ แค่บ่ตั้งใจอีหลีมันสิบ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดครับผมเนี่ย หินขาวๆอยู่สิ มันก็แค่เบิ่งหิน เขาเหยียบครับผม นี่เป็นหิน เป็นเห็ดครับผม นี่ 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 นะครับ นี่ นี่ดอกหนึ่ง นี่ ลอดสายตามาได้ยังไงพี่น้อง ครับผม นี่ผมฮอยเขาเหยียบแบนเลยนี่ มันเหยียบบ่ออกครับผม นี่ นี่ก็หิน เนี่ย อันนี้เห็ด <laughs> นี่ นั่น นั่น นี่ มันแยกบ่ออกกับหินกับเห็ด อันอยู่ใกล้ๆกันพี่น้อง ขาวคือกันเลย พี่น้อง เขาย่างมาเหยียบเห็ดพี่น้อง นี่ฮอยเหยียบ เห็นบ่ นี่ฮอยเหยียบ เห็นมันขึ้นระหว่างทางนี่ว่ามันขึ้นสี่ดอกครับผม นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม แต่ดอกนี้เขาเหยียบแบนเลยครับผม <laughs> นี่เห็นบ่ มันเหลือไว้เฮานี่นะพี่น้อง ของเฮา พี่น้อง นี่แบนเลยครับผม พุ้น ถูกเหยียบแบนไปเลยเนี่ย นี่ดอกหนึ่ง ดอกนี้ครับผม นี่ มาเด้อขวัญเอ้ย ใส่สีเหลือเขาบ่เห็นเด้อ ขึ้นบานตลาดเลย <laughs> พี่น้อง เขาสิบ่เห็นครับผม มันเลยบาน มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ ดอกนี้ครับผม ขึ้นกลางยอดดอยเลย โอ้ งามครับผม โอ้ พี่น้อง ตะมุตะมิอยู่ มาเด้อขวัญเอ้ย เจอดอกบานแล้วล่ะ จะได้ดอกตูม ดอกบานบ่เจอจักเทื่อ นี่ครับผม โอ้ย อันนี้ฮอยเขาเก็บเห็ดพี่น้อง ฮอยเขาเก็บเห็ด แต่ว่าอันนี้เขาบ่เก็บ ผมบ่แน่ใจว่ามันเพิ่งขึ้นใหม่หรือว่ามันน้อยโพด บ่แน่ใจครับผม นี่ฮอยเขาเก็บไกลๆ แต่ว่าตอนนี้เขาบ่เก็บ มันน้อย บ่ว่าจั่งใดวะพี่น้อง เขาบ่เอานะ แต่มันก็บ่น้อยเด้พี่น้อง ขุดมาก็ใหญ่เด้นี่ เนี่ย แต่อันนี้บ่เอา มันน้อยโพดพี่น้อง เอาไว้นี่แหละ นี่ครับผม ขึ้นเป็นแถวนี้ครับ นี่ครับ ตะมุตะมิอยู่แล้วครับผม พี่เนี่ย พี่น้อง พอนี่ก็มี นี่ นี่ โอ้ย พี่น้อง ตะมุตะมิอยู่ครับนี่ เอาละครับผม มา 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 เก็บนำกัน อุ้ย คักขนาดครับผม นี่ผม อุ้ย นี่ นี่ครับ อู้ มันเละพี่น้อง มันตัดไปได้ใครได้ดอก เพราะมัน ดินมันเหนียว นี่ ถ้าเก็บขายในมวนคักที่นี่พี่น้อง แบบเอาใส่ดินไปนำก็ขายได้หลาย นี่ครับ โอ้ย นี่ครับผม นี่ครับ กลุ่มเดียว
เป็นอยู่ใต้หญ้านี่ครับผม
นี่ครับผม นี่ครับผม โอ้ ดินมันหลายพี่น้อง แบบนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ ขึ้นไปทั่วครับผมเห็ด อันนี้ครับผม ฮอยเขาเก็บเห็ดบ่ เขาเอาแต่อันใหญ่ๆ ผมไป ฮอยเขาตัด นี่ครับ มันเหลือเห็ดไว้จักดอก <laughs> เหลือนับเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หรือว่าให้แปดดอกเลยพี่น้อง เขาเก็บไปดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยก็บ่เอา หรือว่ามันกำลังใหญ่พี่น้องนี่ มันกำลังใหญ่ นู่น อันนี้บานสามดอกพุ้น โอ้ เก็บให้กันได้เต็มเลย เหลือหลายเลยพี่น้อง ว้า สวัสดีค่ะครับผม นี่ครับผม อุ้ยอู้ใหญ่ด้วยครับผมนี่ อู้ใหญ่อยู่ครับผมมันอยู่อู้ใหญ่อยู่มันบ่ทันใหญ่ นี่ โอ้ นี่ครับบ่น้อยด้วยครับนี่ นี่ แต่ว่ามันยังน้อยอยู่อู้ใหญ่อยู่ครับผมนี่ อู้ใหญ่ครับผมใหญ่ใหญ่ใหญ่ เออนี่พี่น้อง นี่บ่เอาได้ไหมนี่อันน้อยๆครับผม เอาไว้คือเขาเอาไว้สอง <laughs> อ๋อ พี่น้องพี่น้องพี่น้อง อุ้ย โอ้ พี่น้อง โอ้ นี่ผม นี่ผม ครับดอยนี่ก็ขึ้นหลายผมเนี่ยมันตะไกลผมนะพี่น้อง เฮ็ดละโงกพุ่นนะ ก็ข้างในมันคือสิคักครับผมข้างในนี่ดอยนี่นี่อีกดอยหนึงครับผมอีกดอยหนึง นี่ผมเก็บดอยนี่ดอยหนึงพี่น้องตัวหลายขนาดเลย ป๊าดพี่น้อง อุ้ย นี่ครับผมเป็นนี่หลายขนาดเลยนี่ แต่ว่าเว้าถึงแล้ว ขออธิบายนิดนะครับเด้อ ถ้าผมบ่เก็บตอนช่วงบ่ายเนี่ยไอ้ที่มันตุ่มๆเนี่ยมื้อเช้าเขาเก็บได้หลายนี่เพราะว่ามันอันนี้ถือว่าหลายขนาดมีแต่ไข่หมดเลยครับผมเนี่ย ถ่ายคลิปเนี่ยบ่ถ่ายคลิปเนี่ยผมถ้าเป็นจุ่มๆมันหล่นกระตาไปแล้วครับผมเนี่ย ถ้าเป็นจุ่มๆมันสีนะมันหล่นกระตาเลยด้วยนี่มันหลายเลยครับมีแต่ไข่หมดเลยครับผม อู้คักขนาดเลยดอยนี่กำลังขึ้นคักเลย ป๊าดพี่น้อง นี่ครับผม โคนมาอีกแล้วครับผม แต่บ่สะอาดอีหลี นี่ครับผม มันขึ้นเป็นแถวสิครับผม เดี๋ยวเราเก็บกันนะครับเนาะสุดท้ายเราปิดจ็อบแล้วครับผม โอ้ตัวนี้มันขึ้น นี่ครับผม ครับผม อู้ นี่ผม โอ้ติดหางใหม่ ครับผม โอ้ งามขนาดครับผม อิหยังวะนี่ อุ้ย ครับผม ครับผม ปาด โอ้ นี่ครับผม ดอกใหญ่สุดท้าย โอ้ ใหญ่ขนาดครับผม อุ้ย ปาด พี่น้อง โอ้ ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับผม ก็สิกลับบ้านแล้วผม บัดนี้ก็เก็บหลังเขาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ถือว่ามาทุกคน เขาเก็บไปหมด เหลือผมผู้เดียวน่ะ มาเก็บเห็ดเหลือเขาว่างั้นเถอะ นี่แต่เขาที่เขาบ่เห็นครับผม แล้วก็ได้สุดท้ายก็ได้กองหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม ขอบคุณเลยครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะครับเนาะ ตั้งแต่ต้นคลิปจบคลิปครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับการติดตาม การซับสไครบ์ให้ครับผม ที่บ่มีวันสิ้นสุดครับผม ฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม อุ้ย หมานอยู่ครับผม EP นี้ก็จวดๆ ครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม นี่ก็หมานครับผมนี่ โอ้ สีงามขนาดครับผม นี่ หมานๆ ครับผมมื้อนี้ ขอบคุณเลยครับผมที่เข้ามาชมให้กำลังใจเนาะ FC ใหม่ FC เก่าครับผม แล้วก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่ซับสไครบ์ให้ครับผม แล้วก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะว่าสิหมานคือมื้อนี้อีกบ่ครับ ว่าสิลองมามื้ออื่นแต่เช้า แต่ดอยนี่คันมาแต่เช้าผมก็งงคือเก่าว่าผมบ่เคยมา แต่อันนี้ก็บ่กล้าไปไส บ่ต้องเฮ็ดเก็บแต่หม่องจอดใกล้ๆ จอดรถ แต่ไม่มีดอยอื่น แต่ว่าผมบ่กล้าไป ย้านหลงครับ ผมบ่เคยไปเลยครับ มาเทื่อแรกครับ จะได้ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเนาะ ว่ามันสิหมานคือมื้อนี้บ่ ว่าสิหมานดอยนี่แหละมื้ออื่นครับ จะมาแต่เช้าเลยพร้อมเขาเลย ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม